กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะ วันนี้ลุงภูเองก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับลุงพลกันอีกสักหน่อยนะครับ สืบเนื่องจากที่พระอาจารย์พลได้บอกนะครับว่าการที่เราจะได้อะไรมาฟรีๆเนี่ยไม่มีในโลก ไม่มีเส้นทางใดนะครับที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ฉะนั้นการที่เป็นคนที่มีบารมี สร้างบารมีใหญ่ ถ้าบุญสร้างไม่มีก็ต้องเอาชีวิตเข้าแลก แม้แต่พระเองนะครับที่สร้างของใหญ่ก็เดี้ยงมาเยอะ ส่วนมากก็จะอัมพฤกษ์อัมพาตป่วยและมรณภาพนะครับ อันนี้ลุงพลยังไม่มีการสวดมนต์ พระอาจารย์ยังได้บอกนะครับว่าพระอาจารย์เองเนี่ยต้องสวดมนต์ทุกๆวันนะครับ สวดตลอดไม่เคยขาด แต่อันนี้ลุงไม่ค่อยมีการสวดมนต์ ลุงพลตอนนี้มีแต่เอาบุญตัวเองนะครับ ใช้แต่บารมีตัวเอง เหมือนเราใช้เงินตัวเองไม่ใช้เงินเทวดา ซึ่งทางพระอาจารย์พลนะครับ ก็ได้แนะนำว่าลองปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องทำผ้าป่านะครับ ในส่วนของเงินที่จะทำศาลาวัด แล้วทำถวายวัดไปเลย คือทำศาลาให้เสร็จแล้วเหลือเท่าไหร่ก็ให้ทำผ้าป่าถวายวัด ทางลุงพลจะได้ไม่เหนื่อย ซึ่งพระอาจารย์ก็บอกนะครับว่าถ้าเหลือการสร้างองค์พ่อปู่ทางเดียว ลุงพลก็จะทำไหวแน่นอน แต่ถ้าทำทั้งสองทางพระอาจารย์คิดว่าไม่ไหว ไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกๆอย่างมีเหตุและผลอยู่ พระอาจารย์พลได้บอกนะครับว่ามันจะร้อน แต่ถ้าผ่านวันที่10ไปแล้วนะครับ ทุกอย่างจะดีขึ้น แม้แต่คนไข้เองนะครับ ก็จะหาย แล้วก็มองไปที่ป้าแต๋นด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับที่พระอาจารย์พลได้พูดนะครับ เป็นการเตือนลุงพลเอาไว้ จะได้ไม่ประมาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบส้มตำให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนที่ลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับ และด้านหน้าน้องนะครับ เพื่อที่จำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้เสือปลาคนละตัวนะครับ
จ้า